สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง สุขสบาย ดีใช่ไหม คนที่ค้างงานนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งไฟล์ล่าสุดที่ตรวจทั้งเอกสารที่ส่งมาให้ละ แล้วก็ทั้งที่สอบนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สอบนะ อย่าลืมสอบย้อนหลังด้วยนะคะ แล้วก็เพราะว่าคะแนนสอบเนี่ย มันมีผลนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของอีกประมาณน่าจะ2อาทิตย์ถ้าเป็นไปได้นะคะ โรงเรียนอาจจะมีการเปิดเรียน onsite นักเรียนรู้ใช่ไหม onsite คืออะไร onsite แปลว่าอะไร
เรียนปกติครับ
เรียนปกติ แต่อาจจะไม่ได้ว่ามาครบห้องนะคะ อาจจะมาครึ่งครึ่งนะคะ ทีละครึ่งครึ่งเนาะ ก็คือทีละห้องเรามีเท่าไหร่ สมมติว่าห้องเรามีอยู่30คน ก็มาครั้งละ15คน อย่างเงี้ย แล้วสลับเลขที่กันมาเรียนนะคะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ดังนั้นวิชาครูเนี่ย ถ้าได้เรียนจริงๆที่โรงเรียนเนี่ย หนึ่งเลยคือหนึ่ง ได้เว้นที่นั่งกันละ สอง ไม่ได้เปิดแอร์แล้วนะ เพราะว่าเราต้องน่าจะได้เปิดหน้าต่างนักเรียนในการเรียนนะคะ เพราะว่ามันยังไง อากาศมันวนเนาะ แล้วมันก็อันตรายด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้โควิดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยไม่รู้ว่าจังหวัดเขาจะให้เปิดหรือว่าปิดเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าที่บางโรงเรียนที่เขาเป็นโรงเรียนเอกชนน่ะ ที่เขาเปิดไปอ่ะ เปิดปั๊บ มีติดปุ๊บเลยอ่ะ จากนักเรียนนะคะ ดังนั้นเนี่ย พอมาถึงถ้าได้เปิดจริงๆเนี่ย ทั้งตัวครูและตัวนักเรียนเองต้องดูแลตัวเองดีๆ เข้าใจไหม นักเรียนอยากเปิดไหม หรือว่าอยากเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
เรียนที่โรงเรียนค่ะ
มันเสี่ยงค่าไฟถ้าครูเรียนออนไลน์อ่ะ
มันเสี่ยงก้าไฟหรือเสี่ยงก้าเน็ตฮะ น้ำปิง
ตึงค่าไฟตึงค่าเน็ตครับ
ดังนั้นนะคะ ถ้าได้มาเรียนจริงๆ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือ แมสกับแอลกอฮอล์นะคะ ต้องเตรียมไว้ตลอดล้างมือขนมนี่ไม่ต้องแบ่งกันกินก็ได้ ไม่ต้องรักกันช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องรักกันช่วงนี้กินใครกินมันเนาะนะเตรียมมาเองนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง น่าจะย้อนกลับไปเรื่องเก่าก่อน เพราะว่ามีคนเขียนผังมาให้ครูผิดเยอะเลยนะคะการเขียนผังเนี่ยต้องเขียนตามสัญลักษณ์ที่ครูให้ ไม่ใช่นักเรียนมาบางคนเป็นก้อนเมฆมาอย่างเงี้ยพร้อมระบายสีมาพร้อมเลยเงี้ย ระบายสีได้นะคะแต่นักเรียนต้องใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้องด้วย เนาะต้องใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้องด้วยดังนั้นนะคะเพราะว่าในการที่เราจะเรียนเนี่ยเดี๋ยวถ้าเรียนในคอมหรือว่าเรียนพวกโปรแกรม Scratch เนี่ยครูจะให้มีการออกแบบโปรแกรมก่อนที่จะเอามาใช้ในส่วนของ การเขียนโปรแกรมจริงๆนะคะดังนั้นวันนี้เดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปนะคะในเรื่องของการเขียนผังให้นักเรียนก่อนนะคราวนี้เดี๋ยวนักเรียนดูพร้อมกัน อันนี้คือย้อน อดีตเลยนะ ที่นักเรียนเคยรู้มาแล้วนะคะ อ่ะตอนนี้นักเรียนเห็นหน้าจอครูหรือยัง เครื่องครูดีเลย์หน่อยนึงอ่ะน่าจะเปิดตั้งแต่เช้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ครูกดแสดงแล้วนะ มันเนี่ยบอกออกแป๊บนึงเนอะลูก เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงนะ
แมงกุจี
โอ้มันค้างอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ค้างจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวครูหยุดแชร์ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวครูไปดูก่อน ครูกลับไปดูหน้าจอครูแป๊บนึงก่อน เครื่องครูค้างจริงด้วยเนี่ยดีเลย์มากเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวครูจะแชร์ละ ปึ๊บ สักครู่นะครับ มันค้างไปค้างมาแฮะ อ่ะโอเค อันเรียนเห็นหน้าจอครูยัง
เห็นครับ
เห็นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มก่อน กดเต็มหน้าจอไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันดีเลย์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง อ่ะ อันดับแรกนะคะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ผังงานนะคะ โอ้มันค้างจริงๆอ่ะของครูอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ ผังงานนะคะนักเรียน ผังงานตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้านี้ flow chart flow chart คืออะไร flow chart คือผังงาน ผังงานครูเคยบอกไปแล้วเดี๋ยวครูใช้เมาส์ของไอตัวนี้ดีกว่า เมาส์ของ PowerPoint ปึ๊บ นักเรียนดูนะ อันดับแรกนะคะนักเรียน สตาร์ท เห็นไหม เริ่มต้นและสิ้นสุดครูบอกแล้วว่าให้เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมุมมน เนาะลูกศรต้องมีหัวทุกครั้งนี่ป.6 นะ3กระบวนการนะคะดูนะถ้าเป็นสถานการณ์ด้านนอกที่ไม่ใช่เป็นโปรแกรมไม่ใช่เป็นการรับข้อมูลไม่ได้เป็นการเขียนให้ใช้ตัวกระบวนการตัวนี้แต่ถ้ามีการรับข้อมูลต้องเปลี่ยนจากตัวสี่เหลี่ยมเป็นแบบนี้ นะถ้าเป็นโปรแกรมให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะหรือตัวนี้นะคะตัวนี้คือการรับทางแป้นพิมพ์อีกตัวหนึ่งคือการรับข้อมูลจากอุปกรณ์อื่นๆก็คือนอกเหนือจากแป้นพิมพ์นะ ซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ข้างนอกอย่างเช่นสถานการณ์เรื่องฝนตกอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแบบเกี่ยวกับอะไรการไปซื้อของการทำไข่เจียวนักเรียนต้องใช้เป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆนี่ เข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นพวกแป้นพิมพ์โปรแกรมต่างๆนักเรียนต้องใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ละสีเหลืองนี่ กับสีเทานี่ นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะถ้าเป็นแป้นพิมพ์นักเรียนก็ระบุไปเลยอย่างนี้แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เราไม่รู้นักเรียนก็ต้องใช้อุปกรณ์นี้นะคะนักเรียนเขียนสัญลักษณ์มาผิดกันนะคะเยอะ ต่อไปนะคะเงื่อนไขถ้ามีคำว่าถ้า มีคำว่าถ้าต้องเป็นสีม่วง อ๋อ ต้องเป็นสีม่วง ในระหว่างของตัวอันนี้นะคะถ้ามีคำว่าถ้าคราวนี้ เราอันนี้คือเราย้อนหลังนะไอ้พวกเนี้ยมีอยู่ในหนังสือของนักเรียนอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะ pseudocode pseudocode คืออะไร สมมุติว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูเปลี่ยนก่อนลำดับขั้นตอนการแปรงฟันนักเรียนว่ามีอะไรบ้างอ่ะใครตอบครูได้บ้างลำดับตอนการแปรงฟัน ผมออกอะ
โอ้มาหัน
เออนั่นแหละบ่เห็น
ตรงไหนมาหัน
เธอเห็นเหรอ มันดีเลยนะเธอ
เออดีละดีละเออได้ละได้ละ
เอ อครูต้อม อ่ะ ฟังนะ pseudocode ก็คือลำดับขั้นตอนที่เขียนเป็นตัวหนังสือทุกครั้งที่เราเขียนนั่นแหละคือการอธิบายข้อความนะคะหนึ่งอ่ะการแปรงฟันมีอะไรบ้างอ่ะใครบอกครูได้บ้างขั้นตอนการแปรงฟันแบบแรก อ่ะเปิดไมค์ตอบสิหนึ่งคืออะไร
บีบยาสีฟัน บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟัน
บีบ
ยาสีฟันครับ
เตรียมแปรงสีฟัน
ยาสีฟัน ครับ
เตรียมแปรง สมมติครูใส่คำว่าเตรียมแปรงสีฟันก่อนสองอะไร
บีบแปรง
บีบอะไร บีบยาสมมตินะ สีฟัน สมมตินะ สามอะไร พอ
น้ำ
อะไรนะ
บีบยาสีฟันครับ
บีบแล้วเตรียมแปรงฟันแล้วบีบยาสีฟันแล้วแล้วไงต่ออ่ะสมมติเนาะ มีอะไรอีก
บ้วนปากฟันจุ่มน้ำครับ
บางคนบอกเอาแปรงฟันจุ่มน้ำ สมมุตินะเอาแบบรวมๆบางคนก็ไม่ทำก็มีนะคะแปรงฟันจุ่มน้ำเสร็จแล้วไงต่อ
บ้วนปาก
สามบ้วนปากไอ้สี่บ้วนปากใช่ไหม ยังแบบตันแฟงตัวบ้วนแล้วเนาะบ้วน ปาก ห้าทำไงแปรง
แปรงฟัน
แปรงฟัน
ครับ
โอเค แปรงฟันหกทำไง บ้วนปาก เหรอ สมมติบ้วนปากเนาะ
แปรงฟัน
บ้วนปากเจ็ดแล้วทำไงต่อ เอาละ บ้วนปากเสร็จแล้วทำไงต่อ
ฟัน
ต้องล้างแปรงฟันไหม สมมติครูเอาตามขั้นตอนครูหน่อยล้างแปรงฟัน สมมติว่าขั้นตอนมีดังนี้เนาะ ตอนที่นักเรียนจะเขียน
ยาสีฟัน
บางคนอาจจะยาวกว่านี้นะคะพอตอนเขียน flow chart เนี่ยคุณากรไม่เล่นนะ พอตอนเขียน flow chart อะนักเรียนก็ต้องเอาพวกเนี้ยมาใส่ในกล่องสี่เหลี่ยมก็คืออันนี้ เห็นไหมตรงกระบวนการสีฟ้าเนี่ย ทุกอันอะต้องใส่ในกล่องสีกล่องนี้ อันดับแรกคือนักเรียนก็ต้องมีปุ่มอะไร มีกล่องอะไร เริ่มต้นก่อน เริ่มต้น เสร็จจากนั้นลงมา ก็ต้องเป็นกล่องแรกเลย นักเรียนก็ไปเลยเตรียมแปรงฟันนักเรียนก็ใส่
เริ่มต้นสิ้นสุด
เตรียมแปรงฟันนักเรียนก็ใส่หนึ่งตรงนี้ใช่ไหมสองเป็นอะไร บีบยาสีฟันเนี่ยเห็นไหมจนถึงอะไร จนถึงคำว่าอะไร ล้างแปรงฟันสมมติว่ามันต่อ กันมาปึ๊บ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 นะเป็นสี่เหลี่ยมหมดนะอันนี้ครูเขียนคร่าวๆนะตึ๊ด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 จนถึงเจ็ด จนถึงเจ็ดเนาะเจ็ดล้างแปรงฟันเนาะล้างแปรง ฟัน ปั๊บสุดท้ายก็ต้องเป็นเครื่องหมายคำว่าอะไรสัญลักษณ์อะไร
สามแปรงฟั
ต้องเป็นอะไร
น
สุดท้ายต้องเป็นอะไร สิ้นอะไร นี่ สิ้นสุด ก็คือเอาจากที่เราเขียนเป็นขั้นเป็นตอนตรงเนี้ย มาใส่ตรงนี้ แต่ทุกอันต้องเป็นสี่เหลี่ยม ก็คือเป็นสีฟ้านี่หมดเลยนะคะ แต่ถ้ามีคำว่าถ้าขึ้นมา นักเรียนก็ต้องใส่ตรงกลางตรงนั้น มีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่อันนี้มันไม่มีถ้า มันบอกว่าลำดับขั้นตอนการแปรงฟัน อันนี้เข้าใจนะ
สิ้นสุดครับสิ้นสุด เริ่มต้นและสิ้นสุด
เริ่มต้นและสิ้นสุดต้องมีด้วยทุกครั้งนะคะ
สิ้นสุ ด
คราวนี้ วันนี้งานมาเลย เอาแบบย้อนก่อน ให้นักเรียนเขียน pseudocode หนึ่งอัน ไม่ต้องเขียนซ้ายขวาก็ได้ เขียนเป็นแบบว่า พอเขียน pseudocode เสร็จแล้วก็มาเขียนผังข้างล่างได้ แล้วก็เขียน flowchart มานะคะ เขียน pseudocode แล้วก็เขียน flowchart มา เรื่องอะไร การอะไร เห็นโจทย์ไหมอะไร การล้างจาน การล้างจานอ่ะไม่ใช่มีแค่มาถึงปั๊บล้างเลยนะ อันดับแรกนักเรียนต้องทำยังไงก่อน อย่างเงี้ย ล้างจานอย่างน้อยมันก็ต้องมี
ล้างจานครับ
4-5ขั้นตอนแล้วใช่ไหม เคลียร์เศษอาหาร เอาเศษอาหารใส่ถังขยะอะไรก็กันไปเยอะแยะมากมาย จนนักเรียนล้างแล้วก็เอาไป
เตรียมของ
อ๋อใช่ไหม นักเรียนต้องเขียน pseudocode ขั้นตอนเมื่อกี้เหมือนกับคล้ายๆกับการแปรงฟันนี่แหละ เราป.6 แล้วนะป.6 มันมีสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นครูเลยซีเรียสหน่อยนะ ที่นักเรียนจะต้องมาเขียนนะ แล้วก็เขียน flowchart มา flowchart ใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้อง อย่าวาดเป็นก้อนเมฆสี่เหลี่ยมอะไรมา เอ้ยไม่ใช่ อย่าวาดเป็นก้อนเมฆอะไรสักอย่างนะคะ วันนี้เราใช้สัญลักษณ์แค่สีเขียว ลูกศร แล้วก็สีฟ้าแค่นี้นะคะเพราะว่าเป็นกระบวนการข้างนอก แต่ถ้าเป็นโปรแกรมเข้ามาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คราวนี้นักเรียนจดโจทย์เลย ใครที่ไม่เห็น เดี๋ยวครูจะส่งให้ ใครที่เห็นแล้วแคปให้เพื่อนที่ในไลน์ด้วยค่ะ ใครก็ได้แคปให้เพื่อนในไลน์กลุ่มให้หน่อย
แคปหน้าเพื่อนเลยแคปงาน
แคปงานครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
ส่งในไลน์กลุ่มให้หน่อยครับผม เดี๋ยวครูส่งงานให้คุณครูคนอื่นเขาไป
รับ ทราบ
ส่งเลยส่งเลย แล้วก็คนที่ไม่เห็นนะคะ ก็ดูจากของเพื่อนที่แคปไปนะ แล้วก็เขียนโจทย์ pseudocode ก็ pseudocode แล้วก็เขียน flowchart มาป.6 เขียนผิดเยอะมาก ใส่สัญลักษณ์ผิดบางทีมันไม่เป็นเหลี่ยมเลยเรียนเป็นกลมๆอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวครูส่งงานให้คุณครูเขาแป๊บนึง สักครู่นะครับ เดี๋ยวครูดูก่อนว่าวันนั้นครูส่งงานให้คุณครูเขาตรงไหน
มาแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ก็ร้องผูกกับอู้กับเตรียมเรื่องอู้เออต้อง อู้อ้อยอ่ะอู้เก่งแต่จะบอกอ้อยเตรียมเรื่อง
ฉันปิดไมค์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเธอเขาโม้อย่างไรก็ไม่รู้
จะโม้เลย ว่า
โม้เลยลงไป ตายแล้วต้องแต่งตัวเรียบร้อยใส่กางเกงให้ก็ได้ก้า
ก็ กูอ่ะ นี่
ใส่กางเกงให้ก็ได้ก็ป้า
นะพี่ก็ว่าได้แหละเรื่องพี่ใส่เสื้อม่วงนี่เนาะ
ไหนวะ
แล้วมันจะใส่เสื้อม่วงนะมันถูก
เออแล้วก็ใส่กางเกงอ่ะ
ฉันก็กะจะใส่เหมือนกันนั่นน่ะ
โอ้แม่ เอาดอกนะ
น้องจะใส่เสื้อม่วงเสื้อกระโปรงแล้วน้องใส่กางเกง
ใครไม่เข้าใจ เดี๋ยว ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยนะ ตอนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะ นักเรียน
เอาก็มาว่าฝากไว้นั่นนะ ไปค่ะ หันไปทางไหน
เอาดอกไปข้างในหรือว่าเอาป้ายก็ออก
ไปทางนอกนี่โต๊ะกะเนี่ย เออ
เอาดอกไปข้างหน้าป้าย
เนี่ย
ลงบอกว่าลงบอกว่า อย่างนั้น
นี่อย่างระหว่างมันละกันหมดโลก นี่ไหน งาน
ไม่เข้าใจตรงไหนถามเลย
เอาเสื้อผมจะยืดนะจ๊ะ ยืดเสื้อนั่นน่ะ แก้วใส่เอง เออ เอาเสื้อม่วง เขาจะลบกล้องขนาดเดี๋ยวไปที่ไหน
กล้องที่เป็นกล้องไหนคะ
มาหัน หันนิดหน่อยหันแขนหันแขนหันแขน
ฉันลงรีไปอีกรอบ
แล้วเปิดกล่องแล้วข้อมูลกล่องข้อมูล กรอกข้อมูล
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ทำได้ไหมนักเรียน
คนหนึ่ง
นักเรียน วันนี้ครูขอ อันนี้ก่อนได้ไหม เครื่องครูค้างอ่ะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวนักเรียนส่งในอัลบั้มที่ครูจะสร้างให้นะคะ เขียน pseudo code มาอันนึงแล้วก็ flow chart มานะ ส่งในอัลบั้มครับ เดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มให้นะ วันนี้เครื่องครูค้างมากเลยนักเรียน โอเคนะ เดี๋ยวครูส่งไอ้ที่มันเป็นโจทย์ให้อีกทีนึง ขนาดกดหยุดมันยังไม่หยุดเลยเนี่ย โอเค อ่ะ เมื่อกี้ได้ทำการเช็คชื่อนะคะ มีใครเข้ามาเพิ่มเติมก่อนที่ครูเช็คก่อนไหม
ครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
หนูค่ะ มีใครบ้าง
หนูค่ะ
หนูค่ะ เป็นใครชื่อบอกชื่อมา เดี๋ยวครูจะเช็ค งั้นเดี๋ยวขอแคป งั้นเดี๋ยวขอแคปก่อนที่จะอันนี้นะคะ นักเรียนเปิดกล้องก่อน แคปหลังจากเรียนเสร็จ เปิดกล้องก่อน เดี๋ยวครูขอเช็คชื่อจากการอันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะดูชื่อแล้วก็ดูหน้าจากนี้ บางคนไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองมานะ ขอดูหน้าก่อน อ่ะ โอเคนลินนิพา เปิดกล้องหน่อย ชัยวัฒน์ด้วย มา นพดล ณัฐกฤต ชนวี ทิติชยา มา พิชดาด้วย อ่ะ เปิดนะคะ เดี๋ยวครูจะแคปนะ อ่ะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง มันค้างของครู เครื่องครูเนี่ยค้าง น่าจะแต่เช้า เดี๋ยวหล่อนหน้าสอง รอแป๊บหนึ่ง หน้าสองรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนะคะ อ่ะ
ค่ะ
หน้าสองมีไอตีมาพิญญา ทิตยา อดิล แล้วใครอะฟุก ระวีวัน วงวลิศ ธินภัทร บูมนี่ แล้วก็ อ๋อ อันนี้เนาะ แล้วก็รัชนนท์ ฟั่นเฝอ มา เปิดกล้อง อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันยังไม่แคป มันค้าง มันค้างของครูสักครู่ สักครู่ อ่ะ โอเค ได้ละ มาถึงปั๊บ โอเค เครื่องครูดีเลย์มากนักเรียน สุดๆ อ่ะ นะคะ งั้นเดี๋ยวครูขอสอนเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เรียนเครื่องมันค้างมากๆเลยอะตอนเนี้ย แล้วเจอกันค่ะ อย่าลืมส่งงานด้วยนะ เดี๋ยวครูจะส่งงานไอ้ล่าสุดให้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ